ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ สี่ เดือนมกราคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกครับเริ่มที่จะคึกคักคักขนองกันเลยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของตลาดเดอะแรบบิทได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเจ้าทูชนานันท์ ป้อมบุปผาครับเข้ามาร่วมทัพในเลกที่สองเป็นที่เรียบร้อยเลยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมนั้นครับทีมในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับได้ยืนยันที่จะคว้าตัวทางด้านชนานันท์ ป้อมบุปผาครับศูนย์หน้าวัยสามสิบเอ็ดปีครับจากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมในช่วงเลกที่สองนี้ครับของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของตลาดเจ้าทูนั้นครับมีผลงานกับทีมชาติไทยครับเคยคว้าแชมป์อาเซียนอยู่ สิบเก้า ปีครับเมื่อปี สองพันเก้า และก็ได้ซิล สองเหรียญทองครับซีเกมกีฬาฟุตบอลชายในปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบห้า กับทีมชายครับชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปี อีกทั้งครับเคยผ่านประสบการณ์ลงสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วอีกด้วยเลยครับและสำหรับทางด้านชนานันท์นั้นครับผ่านประสบการณ์ลงเล่นในกับเมืองทองสโมสรเพื่อนตำรวจสโมสรโอสถสภาเอ็มร้อยห้าสิบสโมสรโปลิศเทเอฟซีสุพรรณบุรี เอฟซีและล่าสุดกับแบงคอกยูไนเต็ดนี่แหละครับ ประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านสโมสรตราด เอฟซี ครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าสโมสรตราดนั้นครับจ่อที่จะปิดดิวแฮริสัน ไคออนเข้ามาเสริมคมในแดนหน้าให้กับสโมสรเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านช้างขาวเจ้ากอดนั้นครับหรือทางด้านตราด เอฟซี ครับทีมในศึกไทยลีกครับจ่อที่จะได้กองหน้าบราซิลอย่างทางด้านแฮริสัน ไคออนนักเตะมาประสบการณ์ครับที่ผ่านมรสุมลูกหนังไทยลีกมาแล้วหลายทีมเข้ามาเสริมคมในแดนหน้าครับลุยศึกไทยลีกในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับและสำหรับทางด้านแฮริสัน ไคออนนั้นครับปัจจุบันครับอายุ สามสิบสาม ปีครับเคยลงเล่นในกับสโมสรราชนาวีประจวบ เอฟซี ชลบุรี เอฟซี สุพรรณบุรี เอฟซี เมืองกาญและทีมในลีกของทางด้านมาเลเซียอย่างสโมสรฮานอย เอฟซี เลยครับ ประเด็นที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดกับทีมอุทัยกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดสโมสรอุทัยนั้นครับได้ปล่อยตัวทางด้านกิตติศักดิ์ พุฒจันทร์ให้กับทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านสโมสรอุทัยนั้นครับได้ประกาศปล่อยตัวอย่างทางด้านกิตติศักดิ์ พุฒจันทร์ครับกองกลางของทีมไปให้กับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวในศึกบอลลีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับและซึ่งโดยอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าโกนั้นครับหรือทางด้านกิตติศักดิ์ พุฒจันทร์ครับดาวรุ่งจากชลบุรี เอฟซี อะคาเดมี่เคยเล่นในกับสโมสรแพร่ยูไนเต็ดบ้านบึง เอฟซี อุทัยธานี เอฟซี อีกทั้งครับยังเคยติดทีมชาติไทยครับชุดเอเชียนเกมที่ประเทศจีนอีกด้วยเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของสโมสรอุทัยธานี เอฟซี นั้นครับก็จะเปิดบ้านพบกับทางด้านกวางโซมาภัยเชียงรายยูไนเต็ดในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีเลยครับ ประเด็นที่สี่ครับเราไปกันที่อย่างเช่นเคยครับกับประเด็นของทางด้านไทยลีกสองในช่วงตลาดซื้อขายครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านทัพช้างศึกยุทธทีครับได้ประกาศแยกทางกับแนวรับตัวหลักของทีมเพิ่มอีกหนึ่งคนหลังจบเลกแรกเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซีนั้นครับได้ประกาศปล่อยตัวทางด้านวสันต์ ฮมแสนครับเบ็กขวาตัวเก่งของทีมเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจบศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าปิงนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าต้องขอขอบคุณสโมสรสุพรรณบุรีและขอให้สโมสรนั้นครับประสบความสำเร็จต่อไปไว้พบกันใหม่โชคดีเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านสุพรรณบุรี เอฟซีนั้นครับก็จะออกไปเยือนดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟซี ในวันที่ หก มกราคมครับ สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือสนามกลีบบัวนั่นเองเลยครับ ประเด็นต่อไปครับอีกหนึ่งสโมสรในไทยลีกสองครับอย่างทางด้านทัพรถม้ามรกตครับหลังจากที่ได้คว้าตัวทางด้านสุประวีมีประทังไปครับล่าสุดได้คว้าในรุกจากทัพนาคามรกตเข้าร่วมทีมอีกหนึ่งคนในช่วงเลกที่สองเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านสโมสรลำปาง เอฟซีนั้นครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเมธีสารคำกองหน้าจากเกษตรศาสตร์ เอฟซีเข้าร่วมทีมครับเพื่อเตรียมสู้ศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับ อย่างไรก็ตามครับแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีนั้นครับก็เคยค้าแข้งให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกระบี่ เอฟซี ลำปาง เอฟซี สมุทรปราการซิตี้ระยอง เอฟซี พีทีประจวบ เอฟซี อยุธยายูไนเต็ดและสโมสรล่าสุดก็คือเกษตรศาสตร์ เอฟซี นั่นเองเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านลำปาง เอฟซี นั้นครับก็จะออกไปเยือนสโมสรพัทยายูไนเต็ดครับในวันที่เจ็ดมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองหนองปลือเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งทีมในไทยลีกสองครับอย่างทางด้านเชียงใหม่ เอฟซี ได้เสริมทัพรายแรกครับด้วยการยืมตัวทางด้านนาคินวิเศษชาติจากการท่าเรือ เอฟซีครับเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านสโมสรเชียงใหม่ เอฟซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกสองครับได้ขยับเสริมทัพรายแรกในตลาดนักเตะในช่วงลีกที่สองครับโดยการยืมตัวแข่งดีกรีทีมชาติไทยครับอยู่ ยี่สิบสาม ปี อย่างทางด้านนาคินวิเศษชาติจากการท่าเรือ เอฟซีครับเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยเลยเลยครับและสำหรับทางด้านนาคินวิเศษชาตินั้นครับเป็นนักเตะวัยย่าง ยี่สิบห้า ปีครับตำแหน่งเบคขวาเล่นได้ทั้งปีกขวาครับก็เคยค้าแข่งมาแล้วกับทางด้านสโมสรอยุธยาวอริเออร์อยุธยา เอฟซี แบงคอกยูไนเต็ดอาร์มี่ยูไนเต็ดอยุธยายูไนเต็ดอีกครั้งชัยนาทฮอนบิล บีจี ปทุมและสโมสรล่าสุดก็คือการท่าเรือ เอฟซี นั่นเองเลยครับ และสำหรับนัดต่อไปครับของทางด้านเชียงใหม่ เอฟซี นั้นครับก็จะประเดิมในช่วงลีกที่สองนี้ครับโดยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านสมุทรปราการซิตี้ที่จะแข่งขันในวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมนี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ